คิงคองควรจะจบอย่างไร ให้เสียงภาษาไทยโดยเว็บ
ตอนที่หนึ่ง
อืมลุงอรุณที่สายแสง โอ้แม่เจ้า มันตัวเฮียอะไรกันเนี่ย เฮ้อโอ้ โห ดีกว่าดูหนังโป๊เยอะเลยอืม ว้าว what the fuck นี่มันตัวเฮียอะไรกันเนี่ย บินตันเฮลิคอปเตอร์อยู่ได้ ไปสิ ทำไมมึงไม่หันลำกลับอีกควาย ไป เออเราแต่เราต้องถ่ายมันก่อนเนี่ย อืม <laughs> อย่างที่สอง นี่เนี่ย เฮ้ย ไงเพื่อน เอาดาบไป ย่ากูใส่หน้ากากแก๊ส นี่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่กูเล่นเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย โอ้ กูทำได้เพื่อนเพื่อนยี่กูเล่นเกมเยอะเลย เพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนอ้าเพื่อน เพื่อนอ้ากูลืมใส่หน้ากากแค่ โอ้เพื่อน มึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยทำไมมึงถึงลืมใส่หน้ากากไอ้โง่ ที่นี่แก๊สพิษเยอะจะตาย ไงล่ะ เด็กๆต้องใส่หน้ากากนะ รู้หรือเปล่า อย่างที่สาม เออเออเหม็นไหม
กูจะแดกหัวมึง
โอ้โคตรเหม็นเลยเออ
กูจะแดกหัวมึงมึงเข้าใจไหม แหมกูจะตุยตูดมึงในห้องน้ำชายเฮ้ยใครถ่ายกล้องวะเดี๋ยวกูไปหาไอ้นั่นก่อน เฮ้ยถ่ายกล้องหาพ่อมึงดิเออ วิ่งไป เอ้ยแต่เวลากูตุยตูดมันอีกรอบนึงอะเจ้าเราไหนก็ กูร้องเพลงเฮียอะไรเนี่ย ก็ไปละตุยตูด
อย่างที่สี่ อัดตูดคิงคองได้หรือยังอะ โอ้โห จมน้ำ กูมาช่วยมึงแล้วโอ้ย อืมโว้เซ็กซี่ อืม ดูแล้วมีอารมณ์ว้าย มึงยังไม่เลิกกันอีกเหรอ นี่นะ นี่นะ นี่โหดไหมล่ะ
เออกูพูดไม่ได้ละ
เอาละนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยกูลืมไป ว่ามีมึงอยู่ด้วย กูไปละ กูไม่ได้ทำ และที่สุด ในที่สุดเครื่องบินก็มารับเราแล้วล่ะ เรารอดตายแล้วเพื่อนเอ๋ย ไปกันเถอะ เออ ลาก่อนไอ้คิงคองหัวควาย อ้าด่ากูหัวควายมึงไม่ได้กลับเลยไอ้นี่แน่อย่าหวังจะได้กลับบ้าน คิงคองควรจะจบแบบนี้ และยังเรายังมี end credit นะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไป และอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้ด้วย ขอบคุณที่รับชม ไอ้คองเอ๋ยจงมาเป็นสมุนของข้าซะเถอะ เราจะปกครองโลกนี้ไปด้วยกัน ข้าจะให้ส่วนแบ่งเจ้าก็คือ ข้าจะให้คิงคองตัวเมียกับเจ้าเลยเอาไปอ่ะ เออ ทำไม กูเป็นเกย์สัตว์ คิงคองสนใจจะมาเข้าอเวนเจอร์ทีมใหม่กับฉันไหม ฉันกะจะก่อตั้งใหม่ขึ้นมา เรามีสมาชิกแล้ว นายต้องเป็นสมาชิกคนที่สี่แน่ๆ นี่ไง สมาชิกใหม่ของเราจากอวกาศเลย เริ่มชักจะสนใจแล้วว่ะ